แนะนำเป็นเซตนี้เลย TEIN EnduraPro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระบอกสีเขียวนะครับ เป็นตัว Standard Upgrade เพิ่มความนุ่มนวลเหนือกระชับ สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า Mazda CX-3 เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง เพิ่มความนุ่มนวลหนึบกระชับให้กับช่วงล่างของ Mazda สาม ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แนะนำเป็นเซตนี้เลย TEIN EnduraPro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระบอกสีเขียวนะครับ เป็นตัว Standard Upgrade เพิ่มความนุ่มนวลเหนือกระชับ ผู้โดยสารจะรู้สึกเมารถน้อยลงนะครับ และผู้ขับขี่จะรู้สึกมั่นคงมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตอนที่เราเปลี่ยนเลนนะครับ หรือจะเป็นตอนเข้าโค้งนะครับผมจะควบคุมรถได้ง่ายสะดวกมือขึ้น เดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลัง ตัวนี้เป็นตัว Standard Upgrade นะครับ ภายในจะมีระบบ เอช บี เอส นะครับ จะช่วยลดอาการโคลงเคลงเมื่อโช้คยุบตัวสุดนะครับ จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับ สามารถติดตั้งใช้งานแทนชุดเก่าชุดเดิมได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับลูกค้าใช้สำหรับเดินทางกรุงเทพและเชียงใหม่เป็นประจำนะครับ เลยต้องการความนุ่มนวลหน่อย แนะนำเป็นเซตนี้นะครับ รับจบได้นะครับ พร้อมบริการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Mazda CX-3 อยู่ อยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรือง บริการครบจบในที่เดียวนะครับ จะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ